ก็นะครับผมวันนี้นะครับก็จะแยกหน่อนะครับผมคุณนายกุสุมานะครับลูกสาวนะครับเขาน่าจะมีหน่อเยอะนะครับแยกแล้วก็ได้เยอะไหมอยู่ในคลิปนะครับมีเยอะมากๆนะครับก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม เอฟ ซี ที่น่ารักแล้วก็รักในบอนสีทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับก็อัปเดตก่อนเลยนะครับผมบอนสีก็แตกหลอดดีนะครับผม แข็งแรงก็ใบเบยไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมแต่ละต้นแต่ละกระถางนะครับก็เป็นที่น่าตกใจนะครับหลังจากกระถางม่านนางพิมพ์นะครับลายน้อยนะครับตอนนี้ใบใหม่นะครับที่แตกมาลายก็เริ่มเยอะนะครับส่วนลูกชายนะครับก็เออแตกหลอดแล้วนะครับผมล่าสุดนะครับเขาก็แตกหลอดดีนะครับแตกขึ้นมาใหม่สีก็สวยอีกต่างหากนะครับมีป้ายสีมาด้วยนี่นี่สังเกตดูดีๆนะครับนี่เห็นไหมก็วิธีทำนะครับเคยทำไว้แล้วนะครับไปหาดูได้นะครับสูตรปุ๋ยสับเปลี่ยนหมุนเวียนนะครับใช้แล้วเห็นผลมากๆนะครับดูนะครับผมกระถางนี้จากสองใบนะครับปัจจุบันนะครับทรงกอทรงพุ่มสวยแล้วนะครับผมก็นะครับผมไปเราไปหาลูกสาวกันสำหรับลูกสาวบอนสีนะครับบอนสีกระถางนี้ชื่อว่าตระแม่กุสุมานะครับก็ถึงวาระโอกาสวิถีทีงามนะครับดีงามที่ต้องแยกหน่อนะครับผมเพราะว่าทำไมต้องแยกหน่อนะครับเดี๋ยวเขาจะมีการแย่งสารอาหารกันนะครับนี่เราจะแยกนะครับเราไม่รู้นะครับว่าเราได้กี่หน่อนะครับก่อนอื่นนะครับผมก็จะเคลียร์ไม้ค้ำออกก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องรื้อกระถางนะครับผมคงไม่ไม่คงจะไม่ขุดนะครับผมเพราะว่ามีโอกาสเสี่ยงที่จะโดนหัวโดนอะไรนะครับแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขามีหัวหรือเปล่านะครับลมก็ค่อนข้างแรงนะครับวันนี้นะครับเล่นเอาล่มโยกเลยนะครับผมนี่ผมก็ขอเคลียร์ก่อนนะครับผมไม้ค้ำให้เรียบร้อยนะครับหลังจากเคลียร์เสร็จแล้วนะครับเราก็เคลียร์หน้าดินนะครับผมแบบนี้เลยพวกเศษมะพร้าวเศษขุยมะพร้าวเราเอาใส่กระมังไว้นะครับผมก็เคลียร์ออกให้หมดเลยนะครับก่อนที่เราจะนำไปล้างทำความสะอาดเพื่อเช็คแล้วก็ตรวจสอบนะครับผมขั้นตอนนี้นะครับค่อยๆนะครับการเทออกจากกระถางนะครับเพราะว่ายังไงนะครับ หากเราไม่ระวังนะครับอาจจะหลุดมือแล้วก็อาจจะทำให้ บอนสีเรานะครับหักแล้วก็เสียหายได้นะครับผมหลังจากเทเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับผมรากก็เยอะมากๆนะครับนี่นะครับถึงตอนที่ผมจะนำไปล้างนะครับผมก็อยากได้ดินเก่านะครับผมก็ใช้กระชอนนะครับผมในการที่จะล้างใส่กระชอนแบบนี้นะครับผมสวิงนะเออไม่ใช่กระชอนนะครับ ก็นะครับฉีดน้ำพ่นไปนะครับให้ดินออกหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวจะพามาลุ้นกันนะครับว่าผมวันนี้นะครับจะได้ทั้งหมดกี่หน่อนะครับแล้วคุณนายกุสุมาลูกสาวเนี่ยเขาจะมีหัวไหมนะครับผมก็ลุ้นไปตามๆกันเลยนะครับผมทำแบบนี้นะครับก็จะทำให้บอนสีที่เราผ่าออกมาเนี่ยครับเขาก็จะโตเร็วอีกต่างหากนะครับบอกเลยดีกว่าผ่าหัวนะครับลองทดสอบแล้วนะครับผมนี่ก็นะครับหลังจากที่ล้างทำความสะอาดแล้วก็จะได้ทั้งหมดหนึ่ง สอง สามนะครับ สอง สองหน่อกับหนึ่งเขี้ยวใหญ่นะครับ ก็จะไม่ผ่าหัวนะครับ เพราะว่าเคยผ่านางใหม่แล้วเขาจะทิ้งใบนะครับ ก็จะเก็บหัวไว้อย่างนี้นะครับ ไว้การสะกิดเอาไปเรื่อยๆนะครับ เอาเอาหน่อที่แตกมาเนี่ยครับ หรือสะกิดเอาหน่อที่แตกนะครับ มาทำการอนุบาล ระหว่างนั้นนะครับ ผมให้นำน้ำปูนใสนะครับ เตรียมพร้อมเลยนะครับ ผมที่จะ ช่วยนะครับ ผมตอนที่เราผ่าหน่อออกมานะครับ แยกหน่อนะครับ น้ำปูนใสมีประโยชน์มากๆนะครับ ช่วยป้องกันเชื้อรานะครับ ผมพวกโรคอะไรอย่างนี้นะครับ เชื้อโรคอะไรอย่างนี้ดีมาก วิธีการผ่านะครับ ก็ทำไม่ยากนะครับ ก็เฉือนเอาให้ ติดรากมาด้วยนะครับ ผมแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูก็ทำตามผมเลยนะครับผมอันนี้ก็นะครับผมเป็นครั้งที่สองนะครับ ที่ในการผ่าหน่อแยกหน่อนะครับ ครั้งแรกผมผ่าหัวนะครับ ก็เกิดแล้วนะครับ ก็อัปเดตไปที่คลิปที่แล้วนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับก็จะมาแยกหน่อนะครับ ก็จะทำให้ดูเลยนะครับ ระหว่างแยกหน่อกับผ่าหัวอันไหนมันโตเร็วกว่ากันนะครับ ผมก็เดี๋ยวลุ้นกันไปนะครับ หลังจากที่ ผมแยกเอ่อออกไปสอง สองหน่อแล้วนะครับ ที่มีใบแล้วก็มาเอาเขี้ยวอีกจักหน่อยนะครับ ผมเดี๋ยวเขาก็คงจะแตกเป็นใบขึ้นมานะครับทำแบบนี้ไปเลยนะครับ รับรองนะครับ วันนี้นะครับก็จะได้ทั้งหมดสามกระถางนะครับ ในอนาคตนะครับ ใครอยากได้นะครับ จองกระถินมาได้เลยนะครับ ผมนี่นะครับ ผม แยกเสร็จแล้วนะครับ ก็เอาแช่ไว้ในน้ำปูนใสนะครับ สิบห้า นาทีเลยนะครับ เพื่อกำจัดแล้วก็เพื่อฆ่าเชื้อโรคให้เขานะครับ ผมระหว่างนั้นนะครับ ผมต้นแม่นะครับ เราอย่าปล่อยเวลาเนิ่นนานห่างไกลนะครับ เอาปูนแดงนะครับ ผมมาทานะครับ ผมมาทารอยผ่ารอยแยกหน่อนะครับ ผมที่หัวนะครับ เพราะว่าจะป้องกันเชื้อโรคได้เป็นอย่างดีเลย แล้วก็จะไม่ทำให้บอนสีเราตายนะครับ ผมผมก็เดี๋ยวลองอัปเดตกันไปเรื่อยๆนะครับ อยากรู้ว่ากระถางนี้จะรอดไม่รอดนะครับ ต้นแม่หลังจากที่แยกหน่อแล้วออกมาอย่างนี้นะครับ อาจจะต้องใช้เวลาพักพักฟื้นสักพักนะครับ ผมผมไม่ได้ปลูกในเอ่อโรงเรือนนะครับ ผมผมปลูกแบบ outdoor นะครับ เลยได้ขนาดนี้ หัวน่ะก็ใหญ่อยู่นะครับ ผมก็ปลูกประมาณ ห้าเดือนแล้วเนาะสี่เดือนห้าเดือนแหละตั้งแต่ที่ได้เข้ามานะครับ แต่ต้นเล็กๆเลยนะครับ นี่ก็ถึงเวลาแยกนะครับนี่เราก็ทิ้งไว้ สิบห้า นาทีนะครับ ให้ปูนแดงแห้ง ระหว่างนั้นนะครับ เอาขุยมะพร้าวที่แช่น้ำไว้นะครับ เคยทำคลิปไปแล้วนะครับ ผมไปหาดูย้อนหลังได้ ผมจะเอามาลองที่ก้นขวดนะครับ อันนี้เป็นกระถางเพาะ ชำนะครับ ที่จะใช้เพาะกับหน่อที่แยกออกมานะครับ ผม ผมจะวันนี้ก็จะนำไปอบนะครับ เราเอาขุยมะพร้าวรองแบบนี้ก่อนนะครับ ผมนี่หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะเอาปูนแดงนะครับ ผมทาหน่อที่แยกออกมาหลังจากที่เราไปแช่น้ำปูนขาวเรียบร้อยแล้วนะ เราทาแล้วเราก็ปล่อยให้เขาแห้งนะครับ สิบห้า นาทีเช่นเคยนะครับ ผมนี่นะครับ ทาให้ครบทั้งสองต้นนะครับ ก็ ป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะครับผมทำแบบนี้นะครับว่ารอดจริงๆนะครับบอนสีนะครับรอดเกือบหมดเลยนะครับผมระหว่างนั้นนะครับผมต้นแม่ก็ปูนแดงแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็นำไป ใส่กระถางเดิมแล้วก็ข้อควรระวังไม่แนะนำให้ใช้ดินใหม่นะครับผมให้ใช้ดินเดิมนะครับ ผมจะลองก้นกระถางด้วยขุยมะพร้าวกากมะพร้าวแบบนี้นะครับนี่นะครับทำไมถึงต้องใช้ดินเดิมนะครับหลายๆคนต้องมีคำถามแน่ๆนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เขาช็อกแล้วก็ตกใจนะครับผมถ้าเขาช็อกแล้วก็ตกใจอาจจะทำให้เขาตายได้เลยนะครับเพราะว่าเขาอาจจะเออไม่คุ้นชินนะครับกับสภาวะแวดล้อมใหม่นะครับก็เลยต้องใช้ดินเดิมไปก่อนนะครับเราเติมดินลงไปแบบนี้เลยนี่นะครับให้เต็มกระถางเหมือนเดิมนะครับบอกเลยว่าผมก็จะเลี้ยงไปอีกสักพักนะครับผมก็มองแล้วนะครับเขาน่าจะมีหน่อใหม่ขึ้นมาให้ผมอีกแน่ๆนะครับผมบอกเลยก็ได้ผ่าเรื่อยๆนะครับวิธีนี้นะครับจากนั้นนะครับก็จัดทรงให้เขาหน่อยนะคุณนายลูกสุดลูกสาวสุดสวยนะครับก็เอาไม้ค้ำนะครับ ดี ไอ วาย เหมือนเดิมนะครับจัดพุ่มแบบนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับผมผมก็จะยกไปตั้งไว้ที่ outdoor เหมือนเดิมนะครับจะไม่อบนะครับผมให้เขาสุขภาพแข็งแรงด้วยธรรมชาติของเขาแบบนี้แหละดีที่สุดนะครับผมก็นี่เป็นการเสร็จสิ้นเลยเรียบร้อยนะครับจากนั้นนะปะเราไปเอาลงกระถางกันอันนี้คือเขี้ยวอันใหญ่ที่แยกมานะครับเลยลองเอามาลงดูว่ามันจะพอดีไหมกับเอ่อตู้อบเล็กๆนะครับส่วนที่เหลือนะครับก็เดี๋ยวพาทำเลยนะครับว่าทำยังไงนะครับ เราเอาขุยมะพร้าวใส่แบบนี้แล้วใช่ไหมครับก็ต่อไปนะครับผมก็จะเอาดินนะครับเติมไม่ใช่เติมเอาเติมลงไปนะครับเติมเป็นภาษาอีสานว่าสั้นนะครับผมก็เอาดินเติมลงไปนะครับเราก็เอาหน่อบอนสีกุสุมานะครับที่แยกนะครับนี่เอาลงไปแบบนี้นะครับนี่ทำไม่ยากนะครับลองดูนะครับลองทำตามผมได้นะครับไม่ยากเลยสำหรับมือใหม่หัดผ่าหัดแยกนะครับก็ลองดูนะครับก็ยังไงนะครับหลังจากเอา ต้นเบบีนะครับลงไปนะครับแล้วก็เอาดินเสริมลงไปนะครับดินก็เป็นใช้เป็นดินขุยมะพร้าวไปก่อนนะครับผมนี่แบบนี้นะครับนี่ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับหลังจากที่ผมอ่ะทำเสร็จแล้วนะครับได้ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับกี่กระถางหน้าเดี๋ยวก่อนนะ ประมาณหนึ่ง สองเออสามกระถางนะครับนี่แบบนี้นะครับแต่ว่ายังไม่เสร็จนะครับต้องเอาไปอบนะครับผมการอบนะครับผมก็จะใช้เออโถพลาสติกนะครับไปขอซื้อมาห้าบาทนะครับผมนี่เราก็นำไปใส่ไว้ในโถแบบนี้ใส่น้ำประมาณนิดนึงพอนะครับประมาณสักครึ่งข้อนิ้วมือนะครับแล้วก็เอาเบบีที่เราแยกหน่อมาเนี่ยแหละครับผมใส่ลงไปแบบนี้นะครับนี่บอกเลยว่าเป็นตู้อบชั้นดีนะครับแล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับอย่าให้อากาศเข้านะครับจะถามว่าอบกี่วันอบกี่สัปดาห์นะครับอันนี้ก็ประมาณเลยนะครับสองสัปดาห์ให้เขาแข็งแรงนะครับ บอกเลยนะครับสองสัปดาห์ทิ้งไว้แบบนี้เลยสองสัปดาห์ติดป้ายระบุชื่อก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับนี่ยกไปตั้งไว้กับหัวบอลแม่แม่นางไหมนะครับนี่ที่ผ่าไว้นะครับยัง ไม่ไปหน้ามาหลังนะครับ ก็นี่สภาพต้นแม่ที่แยกหน่อเขาก็ยังสดชื่นเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ลองนำไปทำตามได้นะครับ ส่วนกระถางนี้นะครับ เดี๋ยวรออีกสักพักใหญ่ๆนะครับ ให้เบบีเขาแข็งแรงเดี๋ยวก็จะแยกหน่อนะครับหงสุวรรณส่วนลูกชายนะครับ ก็แตกหลอดแล้วก็คงต้องใช้วิธีการแยกนะครับ จะไม่ผ่าหัวนะครับ กลัวน้องเขาตายนะครับผมก็นะครับฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเอาเทคนิคเอาคลิปดีๆมาฝากนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย